มีกรณีหนึ่งที่คุณธาริศ เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษยืนยันว่ามีอำนาจในการที่จะอายัดบัญชีธนาคารของแกนนำกปปส.นะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งความไปยังธนาคารต่างๆให้มีการตรวจสอบถ้าหากว่าจะมีการอายัดไว้ตรวจสอบก็จะมีความเห็นความเคลื่อนไหวของบัญชีที่ผิดปกติอาจจะเป็นเข้าข่ายการท่อมีเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการชุมนุมหรือไม่นะครับ
ค่ะเรื่องนี้ทางรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่ายังไม่ได้รับเอกสารแจ้งอายัดบัญชีธนาคารนะคะแต่ว่าก็ได้นำเข้าสู่การประชุมของทีมกฎหมายของพรรคแล้วเพื่อที่จะกำหนดแนวทางต่อสู้ตามกฎหมายค่ะขณะที่เลขาธิการสมาคมธนาคารไทยระบุว่าธนาคารบางส่วนก็ได้รับแจ้งจาก DSI แล้วนะคะแต่ก็ได้ส่งหนังสือสอบถามเพื่อความชัดเจนกลับไปค่ะติดตามรายละเอียดในช่วงท้องจากคุณนันทินีค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสไปสอบถามเรื่องนี้กับเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยนะคะคุณภาวดี คุราวิทย์ซึ่งเขาก็ได้ชี้แจงว่าสถาบันการเงินมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องดูแลผลประโยชน์ของประชาชนผู้ฝากเงินด้วยและทุกครั้งที่ได้รับหนังสือเป็นคำสั่งขอดูข้อมูลทางการเงินหรือว่าการอายัดบัญชีธนาคารจะมีการตรวจสอบข้อมูลก่อนค่ะ
สถาบันการเงินก็จะต้องให้ฝ่ายกฎหมาย ตรวจสอบด้วยความรอบคอบว่าคำสั่งนั้นมีกฎหมายรองรับหรือไม่ มีความชัดเจนหรือไม่นะฮะ ถ้าไม่มีกฎหมายรองรับเราก็ทำไม่ได้ หรือถ้ามีกฎหมายรองรับแต่คำสั่งนั้น ไม่มีความชัดเจน ก็จะต้องสอบถาม นะครับเพื่อให้ชัดเจนว่าหากมีการปฏิบัติไปแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ นะฮะ ในกรณีนี้ผมเข้าใจว่ามันมีประเด็นทางกฎหมายอยู่บ้าง สถาบันการเงินต่างๆก็ได้ประชุมกันแล้วก็ได้มีหนังสือสอบถามเพื่อขอความชัดเจนนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
นายธวัชชัยบอกว่าสถาบันการเงินมีหน้าที่ทำตามกฎหมายเท่านั้นนะคะไม่ได้มีหน้าที่จะไปตัดสินว่าใครถูกหรือว่าผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถ้าหากผู้ที่ออกคำสั่งมาทำผิดเขาก็ต้องรับผิดชอบเองค่ะทั้งนี้เชื่อว่าแกนนำกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากปปส.ทราบและเข้าใจหน้าที่ของสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายหรือว่าการดูแลผลประโยชน์ของประชาชนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการหารือกับฝ่ายกฎหมายของพรรคค่ะเกี่ยวกับกรณีที่ DSI จะสั่งอายัดบัญชีธนาคารนะคะซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่า DSI ปฏิบัติหน้าที่เกินขอบเขตของกฎหมายและรวบรัดเกินไปนะคะนอกจากนี้เบื้องต้นก็ควรจะมีเบาะแสหรือว่าหลักฐานที่สามารถระบุได้ว่าบัญชีธนาคารเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผิดกฎหมายค่ะ
ที่มีชื่อ ที่จะถูกอายัดบัญชีธนาคารเนี่ยก็ยืนยันว่า เงินในบัญชีธนาคารของเขาเนี่ยก็ใช้จ่ายตามปกติไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของ ที่สิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบว่าทาง ดีไซน์เนี่ยมีอำนาจหน้าที่มา สั่งการเพื่อที่จะอายัดบัญชีธนาคารเหล่านี้เพื่อไม่ให้มีการทำธุรกรรมใดๆได้อย่างไรนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็จะรอดู หมายเรียกเพิ่มเติมอีกเพราะขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีหมายเรียกมาถึงโดยตรง
นายโออาจบอกว่าถ้าหากถูกอายัดบัญชีธนาคารก็จะต่อสู้ตามกฎหมายนะคะและจะหาทางดำเนินการให้ถอนการอายัดค่ะซึ่งตอนนี้ก็กำลังติดตามดูว่า DSI ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างนะคะทั้งนี้ส่วนตัวมองว่าการใช้อำนาจของ DSI ครั้งนี้ไม่น่ามีสิทธิ์ทำได้ค่ะ จากข้อมูลที่มีการระบุว่าแกนนำของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากปปส.หลายรายถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำห้ามเข้าประเทศเรื่องนี้นายวอลเตอร์ บราวน์โนเลอร์โฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยบอกว่าเป็นข่าวลือนะคะและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจลงตราหรือว่าวีซ่าไม่สามารถให้ความเห็นเป็นรายกรณีได้ค่ะคุณภาวดีคุณราวิทย์
ขอบคุณคุณนันทินีนะครับ